สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย ว่าพยัญชนะไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าทั้ง สี่สิบสี่ ตัวมีตัวอะไรบ้าง กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเสียงของพยัญชนะไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ เริ่มที่ตัวแรกค่ะ กอไก่ อ่านออกเสียงว่า กอ เสียงแรกที่เราเรียกนะคะ นั่นก็คือเสียงของพยัญชนะนั่นเองค่ะ ต่อไป งองู ออกเสียงว่า งอ จอจาน อ่านออกเสียงว่า จอ ฉอฉิ่ง อ่านออกเสียงว่า ฉอ บอใบไม้ อ่านออกเสียงว่า บอ มอม้า อ่านออกเสียงว่า มอ รอเรือ อ่านออกเสียงว่า รอ วอแหวน อ่านออกเสียงว่า วอ ฮอนกฮูกอ่านออกเสียงว่า ฮอ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกันค่ะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง เริ่มจากสามตัวแรกค่ะ คอควาย คอคน คอระฆัง อ่านออกเสียงว่า คอ ทั้งสามตัวนี้นะคะ ออกเสียงเหมือนกัน ออกเสียงว่า คอ ต่อไปค่ะ ชอช้างกับชอชือ อ่านออกเสียงว่า ชอ อ่านออกเสียงว่า ชอ ต่อไปค่ะ ทอมณโฑ ทอทหาร ทอผู้เฒ่า และทอธง อ่านออกเสียงว่า ทอ นอเนนและนอหนูออกเสียงเหมือนกันว่า นอ ต่อไปค่ะ สอศาลา สอฤาษี สอเสือ อ่านออกเสียงว่า สอ อ่านออกเสียงว่า สอ นะคะ และทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ก็คือพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกัน และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญค่ะ นั่นก็คือการบ้านในวันนี้ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกัน ลงในสมุดเล่มสีฟ้า ดังตัวอย่างค่ะ